มึงเป็นใครวะ มึงไปเรียกบ้านใหญ่ชลบุรีมามึงไปเรียกบ้านใหญ่นครปฐมมา
ก็เป็นพนักงานคนหนึ่งแหละครับ
ก็มึงก็อย่ามาซ่ามากมึงเงียบ มึงเรียกมาเลยเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย มึงคิดว่าประเทศเนี้ยใครคุกกระบาลมึงเรียกมาเรียกนายกตู่มาก็ได้นายกตู่เรียกกูไว้ต่อเลย กูจะลื้อเมื่อไหร่ก็ได้ มึงไปเรียกใครมาก็ได้ กูไม่ไปไหนด้วยมึงไม่ต้องการกูนั่งอยู่นี้
พี่
กูนั่งอยู่นี้ละ
พี่หนูขอนะ
กูใหญ่ที่สุดในประเทศเนี้ย
หนูเข้าใจว่าพี่ใหญ่ที่สุดหนูก็ให้เกียรติพี่ถึงที่สุดแล้ว
เออ มึงไม่ให้เกียรติกูแค่กูจะเดินไปหลักร้านในร้านมึงก็
เราให้เกียรติพี่เสมอแต่พี่ไม่เคยให้เกียรติร้านเลย
ก็เรื่องของมึง ก็เรื่องของมึงเรื่องของมึงกูไม่ให้เกียรติร้านมึงอยู่แล้ว กูไม่ให้เกียรติพวกมึงอยู่แล้ว มึงจะต่อยกูก็ได้มึงมาต่อยกูดิกูให้มึงต่อยฟรีๆด้วย ไอ้ มึงเป็นใครวะ มึงไปเรียกบ้านใหญ่ชลบุรีมามึงไปเรียกบ้านใหญ่นครปฐมมา
ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งแหละครับ
ก็มึงก็อย่ามาซ่ามากมึงเงียบ
ผมก็ทำตามหน้าที่พวกพวกเราทุกคนทำตามหน้าที่หมดครับ
มึงเงียบ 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 มึงไปเรียกไอ้บอสมาอยู่หลังบ้านเนี่ย มึงไปเรียกไอ้บอสสะสมทรัพย์มากราบตีนกู มึงพยองกันไปเถอะ ไม่มีอาชีพมาทำพวกมึงอ่ะกูชี้หน้าไว้เลยถ้ามึงทำกับกูแบบนี้มึงไม่มีอาชีพจะทำมึงเรียกใครมาก็ได้ในประเทศเนี้ยเรียกนายกตู่มาก็ได้นายกตู่เรียกกูไว้ต่อเลย เพื่อนกูเป็นเลขา มึงเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย ยกเว้นทักษิณชินวัตรเพราะแม่งเข้าประเทศไม่ได้ มึงเรียก